สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร
กลับมาต่อครับกับ Scooter Help เพื่อให้เป็นการเสียเวลาจะหนุ่มเราไปต่อกันเลยเมื่อกี้เราดู Vespa ไปแล้ว
มาดูในส่วนของ Lambretta นะครับในส่วนของ
ครับ
Lambretta เราก็คลิกไปที่รูป Lambretta นะครับ Serial Number Lambretta นะครับ
ครับ
Lambretta เนี่ยนะครับ เมื่อกี้เนี่ย Vespa เราแบ่งเป็นแท้งกับ
มอเตอร์
มอเตอร์แต่ Lambretta เนี่ยมันเป็นหมวดรวม
ครับ อ๋อ
ก็คือทั้งเลขโครงเลขเครื่องเนี่ยใช้หมวดเดียวกันเลยนะครับ
ครับ
เช็คได้เลยนะครับ
แล้วตัวเลขซ้ำกันไหมครับจะหนุ่ม
ตัวเลขซ้ำกันไหม Lambretta เนี่ยนะครับ Lambretta เนี่ยจะไม่ซ้ำละ
อืม
ตัวเลขเนี่ยจะชัดเจน เวสป้าเนี่ยจะมีการใช้ตัวเลขซ้ำคู่กับโค้ดด้านหน้า
ครับ
แต่ Lambretta เนี่ย จะไล่เลย
อืม
ไล่เครื่องเลย เพราะ Lambretta เนี่ยผลิตน้อยกว่าเยอะ
เท้าความนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวระหว่างรอจะหนุ่มหา เรื่องพวกเนี้ยอาจจะเป็นเรื่องน่าเบื่อ แต่คุณเชื่อไหมว่าวันหนึ่งที่คุณได้เล่นรถมันจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องพวกเนี้ยมันสำคัญที่สุดในการเล่นรถเลย
ตัดสินเลยนะ
มันคือการตัดสินเลยว่า
ตัดสินเลยนะว่า
มันยิ่งกว่าการเป็นเซียนแล้วดูพระ ว่าอันไหนพระแท้พระธรรม
ใช่ นะ นี่เรายกตัวอย่างมาหนึ่งเล่มนะครับ
ครับ
อันนี้เล่มเป็นเล่ม Lambretta นะครับ
อ่าฮะ
3 TV นะครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาต
จดทะเบียนปี
นี่ครับ
07 นะครับ จดทะเบียนปี 07 แล้วก็ ถ้าของเวสป้านี่จะเป็นโค้ดหมอ
07ก็มา6ประมาณ64เหมือนกัน
64 64 นะครับ
ครับ
07 เนี่ยเป็นโค้ดใช่ไหมครับ
ครับ
ของเวสป้าจะเป็น
ทีนี้อยากรู้แล้วจบ07หน้าตาแบบนี้หน้าตาเล่มแบบนี้มันจะเป็นแรม1แรม2หรือแรม3
ใช่
อ่ะ
อันเนี้ยเรารู้อยู่แล้ว 175 TV
อ๋อทีวีโอเค
TV 175 175 TV
นี่ครับเห็นไหมครับ 175 cc นะครับ
ปั๊บ
ทีวี
517
517
517
ครับผม
123
อันนี้จะรวมละเป็นเลขรวม
ครับ ก็จะกดขึ้นมา เอาใหม่ อาจจะกดโค้ดผิด 175 TV 3 175 TV 3 5 1 7 1 ใช่ครับเมื่อกี้เราไป
ครับผม นี่สันนิษฐานว่าเป็นแรม3ถูกไหมครับ ครับ
175 TV
มาแล้วครับนี่ครับ
ปั๊บ ก็จะขึ้นเลยว่า
ซีรีส์3
you have 1962 ถึง 1965 นะครับ
ครับ ครับผม
TV 175 ซีรีส์3นะครับ ก็คือเลือกโค้ด
ก็สามารถ confirm ให้เราได้เลย
ใช่
อ๋อ
ก็คือถ้าเป็น Lambretta เนี่ย ทั้งเลขโครงเลขเครื่องเนี่ยนะครับ เราสามารถเอามากรอก
ครับ แล้วปัญหาของแลมเบต้านี่เหมือนเวสป้าไหมครับจะหนุ่มว่า
ตรงนี้ได้เลย
มันไม่มีตัวเลขด้านหน้า
เหมือนกับ ยุคนั้นเนี่ย
ครับ
เหมือนกันหมด ก็คือมันจะไม่มีโค้ดด้านหน้า
ครับ
เมื่อกี้ตอนผมเลือกโค้ดเนี่ย
ครับ
ผมเลือกโค้ดแรกเนี่ย โค้ดแรกเนี่ยเป็น
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการเดาเหมือนกันนะอาจารย์หนุ่มว่าลักษณะรถของเราที่มีอยู่เนี่ยมันเป็นประมาณไหน
175 TV ใช่แล้ว 175 TV กรอกเข้าไปเนี่ยมันขึ้นไฟล์ขึ้นไม่ใช่ ครั้งที่ 2เรากดใหม่เป็น
อ๋อ
175 TV 3 มา
ทีวี3มา อ
ใช่ไหมครับ 175 TV อันนี้จะอาจจะเป็นแรม1
ืม
TV
ครับผม
นะครับในพิกัด CC เดียวกัน
อืม
มันก็จะไม่ขึ้น
ครับผม
นะครับ อันนี้คือเล่มปกติ
อืม
เดี๋ยวมาดูเล่มที่มัน special ขึ้นมานิดนึง
ครับผมอ่ะยกตัวอย่างกันมาอีกนะครับ
เล่มที่มัน อีกหนึ่งเล่มนะครับ เล่มนี้
เป็นลาเมต้าเหมือนกัน
แลมเบต้านะครับ
ครับผม
เป็นรถประมาณ1958
ครับ
1958 1958เนี่ย แต่จด 2512
โอ้แสดงว่ามันจดเลทหลายปีเดี๋ยวครับอาจารย์หนุ่ม
นะมันจดเลทหลายปี
เพราะ58 58 03 03
03 02 02
25 2502หรือ03
ใช่ครับ
อ่ะแล้วแต่มาจด12
12
ครับ
สืบยันต้นขั้วหมอ
อ่ะ
สืบยันต้นขั้วอ่ะหมอดูเล่มนี้นะครับ
เดี๋ยวให้ดูว่าเป็นไง ครับผมนี่ครับ
สืบยันต้นขั้ว ปรากฏว่า ครั้งแรกเนี่ย1958เนี่ย ออกเป็นกระดาษใบเดียว
อืม
ออกเป็นกระดาษใบเดียว
ในยุคหนึ่งที่เขาเรียกเป็นการ์ดอะเล่มทะเบียนจะเป็นการ์ดเป็นแผ่นๆ
ก็คือเป็น แผ่นเดียว
ครับ
นะครับ ในปี 2512 2512 เจ้าของเอาไปต่อทะเบียน
ครับ ครับ
ขนส่งจับจดใหม่
อ๋อ
รถเนี่ยต้องบอกก่อนคันนี้เนี่ยดั้งเดิมเป็นรถนครนายก
ครับ
ขนส่งนครนายก ขนส่งจับจดใหม่ครับ
ครับ
โดยไม่ได้ดูการ์ดว่าวันจดทะเบียนครั้งแรกในการ์ดเนี่ย ปีพ.ศ.อะไร
ยุคนั้นเขาไม่ซีเรียสหรอก ขอให้ได้ทะเบียนเป็นเล่มออกมาเขาก็จดนะวันที่ทำนะวันนั้นเลยถูกครับ
เอาการ์ดไปต่อทะเบียน
ครับ
ขนส่งอ้าวกระดาษใบเดียว จับจดใหม่ณวันนั้น
อ่า อ่า
ผลของการจดใหม่ณวันนั้นสิ่งที่ได้มาครับหมอ 175 TV /2 พร้อมเลข
อ๋อเลยลงเลขตัวหน้ามาให้
ใช่ครับ 175 TV /2 พร้อมเลข
อ่า
ตัวรถ 175 TV /2 พร้อมเลขเครื่องยนต์ใช่ครับ
เออจะต่างกันนะ ซึ่งบางเล่มมีแต่ตัวเลขแต่ตัวนี้มีรหัสหน้าให้ด้วย
ใช่ จัดมาให้ครบ
อืม
เจอหลายเล่ม แต่เป็นส่วนน้อย
อันนี้เป็นเคส by เคสนะครับต้องบอกว่า
ใช่ที่แบบว่าจะลง
รหัสตัวหน้าให้
รหัสตัวหน้ามาให้
อืมแต่ทีนี้พอลงรหัสตัวหน้าแบบนี้ ปีมันก็ยังไม่ได้คนก็จะสงสัยอีกเอ๊ะ
อันนี้
แล้วปีมันเลทมาโอ้โหเลทมาเป็นเกือบ10 ปี
10 ปี 10 ปี
โอกาสที่เป็นแบบนั้นเราก็ไปรื้อต้นขั้วดู
ใช่ครับ
ทีนี้มาถึงอีกข้อหนึ่งนะหนุ่มเมื่อกี้จบไปแล้วทั้งเวสป้าทั้งแรมนี่มาถึงพูดการพูดรวมๆว่าแล้วถ้าไปเจอเลขที่เป็นเลขต่อขนส่งเราจะมีโอกาสชี้ชัดไหมครับอาจารย์หนุ่มว่ามันเป็นรถปีอะไรแบบชัวร์ๆ
อืม ถ้าเป็นเลข ถ้าต่อคอมา
ครับ
ให้ยึดเลขเครื่อง
ถ้าต่อเลขตัวถังมาให้ยึดเลขเครื่องโอเค
ใช่ ถ้าถอกเลขเครื่อง
ให้ยึดเลขตัวถัง
เลขตัวถัง
แต่ถ้าต่อทั้งสองอัน ต้องไปหาต้นขั้วแล้ว
ต้องดูปีจด
อ๋อโอเคมาสันนิษฐานจากปีเอา
ต้องดูปีจด
ทีนี้เลขของการต่อขนส่งนะครับรหัสก็จะเป็นอย่างนี้2ตัวหน้าจะเป็นรหัสของจังหวัดเช่นกรุงเทพจะเป็น 01 นนทบุรี24 อะไรประมาณนี้
ครับผม ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ขีดแล้วก็ตามด้วยจำนวนรถที่จดณปีนั้นสมมุติ036ก็คือต่อคันที่36ปีแล้วก็ขีดแล้วก็มีปีด้านหลัง
อืม อืม
43ก็คือต่อปี43คันที่ 36แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยเป็นเลขของจังหวัด
อ๋อ ครับ
ที่ต่อ
ครับ
ทีนี้เราก็มายืนยันมาฟันธงกันจาก Scooter Help
ใช่ครับ
ว่ารถที่เราได้มา สรุปแล้วมันคืออะไรกันแน่
ใช่
แล้วมีอะไรที่ยืนยันเพราะไม่งั้นเนี่ยเวลาไปการไปซื้อรถหรือว่าเล่นรถต่างๆ ก็จะมีการถกเถียง
ก็คือถ้าเราต้องการซื้อรถทางอินเทอร์เน็ตเนี่ย
ครับ
สิ่งที่เราขอได้จากผู้ขายเนี่ย
ขอเลข
ก็คือเลขโครงเลขเครื่อง แล้วสิ่งที่ทุกคนอ้างอิงมาตรฐานเดียวกันก็คือ Scooter Help นะครับได้ถึง 90% ความแม่นยำถึง 90% เราไม่ฟันร้อยนะ
ครับผม นะครับสำหรับการแนะนำเว็บไซต์ดีๆนะครับ Scooter Help ที่สำหรับให้คนที่ชื่นชอบหรือเล่นสกูตเตอร์ต่างๆทั้ง
ครับผม
Vespa และ Lambretta ได้นำไปเป็นเอกสารอ้างอิงกันนะครับในการดูเล่มดูเลขต่างๆว่ารถของเรานั้นเป็นรถรุ่นอะไรเป็นมีรหัสเครื่องรหัสตัวรหัสเครื่องรหัสตัวถังเป็นอย่างไรกันบ้าง
อะไร ใช่
ครับวันนี้ขอบคุณมากเลยสำหรับ Scooter Help
ครับ
นะครับเว็บดีๆที่ให้เราได้มาสืบข้อมูลกันในวันนี้สำหรับวันนี้ครับรายการ Scooter rama ของเราคงต้องลาไปเพียงเท่านี้ครับช่องทางการติดต่อของเรามีอะไรบ้างครับอาจารย์หนุ่มครับ
ช่องทางการติดต่อของเรานะครับดูรายการย้อนหลังนะครับได้ทาง
ครับ
YouTube Channel นะครับพิมพ์คำว่ารายการภาษาไทยนะครับตามด้วยภาษาอังกฤษคำว่า Scooter Rama นะครับเข้าไปดูได้เลยมีแล้วทุกเทป
ครับผม
นะครับ อีกช่องทางหนึ่งนะครับแฟนเพจ
แฟนเพจครับ
Facebook นะครับก็เข้าไปพิมพ์คำว่า Scooter Rama นะครับ
ครับผม
มาดูกิจกรรมนะครับรูปสวยๆนะครับต่างๆนะครับของรายการเรานะครับว่าแต่ละสัปดาห์เนี่ยเราเดินทางไปไหนกันบ้างนะครับ
ครับ จะมีอะไรกันบ้าง ครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของสมาคมคนบ้าสกูตเตอร์แห่งประเทศไทย
ครับ
นะครับเป็นกลุ่มนะครับให้ไปดูไปซื้อขายเสรีกันในนั้น
เป็นกลุ่ม จะซื้อจะขายก็คุยกันเอา
อ่ะ แล้วนี่ขอบคุณนะครับสำหรับสปอนเซอร์หลักใจดีของพวกเรานะครับ Vespa Forever Club นะครับ by เตชะอัมพรครับแล้วก็มีแฟนเพจดีๆด้วยเข้าไปดู
ครับ
แล้วมีโปรโมชั่นอะไรจะหนุ่มตอนนี้โปรโมชั่นดีๆ
ตอนนี้นะครับเพียงเข้าไปกดไลค์แฟนเพจนะครับ
จาก เตชะอัมพรครับ
inbox มาว่า อยากจะซื้อรถ
ครับผม
นะครับ New Vespa เราลดให้เลยนะครับคันละ 10,000 บาท
10,000 บาท
ใช่
ทันทีนะครับ
ทันที
ใครที่นึกถึง New Vespa แล้วอยากไปโดนอยากไปซื้ออยากไปลองกันนะครับไปได้ที่เตชะอัมพรนะครับกับ Vespa Forever Club คลับดีๆของคนรัก Vespa และ
อีกสปอนเซอร์อีกเจ้าหนึ่งครับหมอ
ครัวแซ่บเวอร์ครับผม
แซฟเวอร์นะครับส้มตำขั้นเทพนะครับ
ครับผม
กำแพงแสนและสาขาเมืองสุพรรณบุรีนะครับ
โอ้โหนี่ส้มตำขั้นเทพไปลองโดนกันได้นะฮะ
ส้มตำขั้นเทพต้องไปลองครับ
ครับผมอ่ะเราขอจะหนุ่มอีกอันหนึ่ง วันนี้
สถาบันกวดวิชาซูเปอร์แมทนะครับ
ครับผม
ติวสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารติวสอบม.1 ถึงม.6 นะครับมีอะไร inbox เข้ามาคุยนะครับลูกอยากเป็นนายร้อยมาคุยกับเรา
ได้เลยครับ วันนี้ครับ Scooter Rama ผมหมอโดมรถนิยมและ
อาจารย์หนุ่มนครปฐมครับ
คงต้องลาคุณผู้ชมไปเท่านี้ครับเดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สัปดาห์หน้าไปดูกันว่าพวกเราสองคนจะเอาความรู้อะไรดีๆมาฝากคนที่ชื่นชอบสกูตเตอร์
ครับ นะ สาระและบันเทิง
โอเคเดี๋ยวเจอกันครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยากจะไปไหน แค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป เวสป้าจะพาเธอไป หยิบปากกาขีดเส้นทางของหัวใจ ด้วยตัวเองไม่ต้องรอให้ใครใครบอกว่าเป็นอย่างไร จะร้อนจะหนาวจะเต็มไปด้วยฝนไม่ต้องกลัวอยากจะไปไหนแค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป จะพาเธอไปไม่ว่าไกลเท่าไร จะยากเย็นแค่ไหนฉันอยู่ตรงนี้ อยู่เคียง